หลายคนเนี่ยอาจจะมีความกลัวเรื่องของการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์แล้วอาจจะทำให้เกิดไฟไหม้ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเรื่องของสาเหตุไฟไหม้ในระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยมันเกิดได้อย่างไรนะครับ แล้วเรามีวิธีป้องกันยังไงบ้างนะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับ ถ้าใครสนใจที่จะหาระบบโซลาร์เซลล์ที่เหมาะกับบ้านของเรานะครับ สามารถแวะเข้าไปชมเว็บไซต์ solardeck dot in dot th เพียงกรอกข้อมูลไม่กี่อย่างนะครับ ก็คือค่าไฟจำนวนผู้อยู่อาศัยในบ้าน การใช้แอร์ ลักษณะของการใช้อาคาร มันก็จะคำนวณให้เราเนาะว่าบ้านของเราเนี่ยควรติดตั้งโซลาร์ขนาดเท่าไหร่ ถ้าเกิดใครที่สนใจอย่าลืมเข้าไปดูในเว็บไซต์ solardeck dot in dot th นะครับ จากสถิติที่ผ่านมานะครับ การเกิดไฟไหม้ในระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็ยิ่งปัจจุบันเนี่ยมันมีมาตรฐานมากขึ้นเนาะทำให้ความเสี่ยงเรื่องของการเกิดไฟไหม้ในระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยลดลงนะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ เราก็ไม่ควรจะประมาทนะครับ ถ้าเกิดว่าเรารู้สาเหตุแล้วก็สามารถที่จะหาวิธีป้องกันได้ไม่ยากนะครับสาเหตุแรกเลยนะครับที่มักจะทำให้เกิดไฟไหม้ในระบบโซลาร์เซลล์นะครับก็จะเกี่ยวกับพวกระบบไฟของระบบโซลาร์เซลล์นะครับไม่ว่าจะเป็นการต่อสายไฟไม่แน่น หรือว่าจะเป็นการต่อสายไฟผิดนะครับพวกนี้เนี่ยก็จะทำให้เกิดการ short circuit เกิดความร้อนขึ้นแล้วก็เกิดไฟไหม้ในระบบได้นะครับวิธีป้องกันของทางผู้รับเหมานะครับโดยปกติผู้รับเหมาเนี่ยพอทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจะทำการ run ระบบสักพักหนึ่งนะครับผู้ติดตั้งเนี่ยก็ใช้เครื่องมือตัวหนึ่งนะครับชื่อว่า thermoscan นะครับก็ทำการสแกนตามจุดเชื่อมต่อต่างๆนะครับว่าตรงไหนเนี่ยที่มีความร้อนผิดปกติหรือเปล่านะครับสาเหตุที่สองนะครับที่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดไฟไหม้ในระบบโซลาร์เซลล์ได้นะครับก็คือสายไฟชำรุดนะครับโดยมากแล้วก็จะเกิดจากสองสาเหตุนะครับอย่างแรกเนี่ยก็คือถูกเสียดสีเป็นเวลานานนะครับอย่างเช่นสายไฟบางบริเวณเนี่ยอาจจะตึงไปตามข้อต่อต่างๆมีการเสียดสีกับของมีคมหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือสายไฟเนี่ยมันตกท้องช้างแตะกับตัวหลังคาที่มีความร้อนเนี่ยเป็นเวลานานนะครับตรงนี้ก็อาจจะทำให้ฉนวนเนี่ยเสื่อมสภาพได้เช่นกันนะครับแนวทางวิธีป้องกันง่ายๆนะครับก็คือวิศวกรเนี่ยจะต้องมีการตรวจสอบตามข้องอข้อต่อต่างๆนะครับว่ามันมีการไปโดนของมีคมหรือเปล่าตรงไหนเนี่ยสายมันตึงไปหรือว่าหย่อนไปหรือเปล่านะครับแล้วก็ใต้แผงนะครับมีการตกท้องช้างแผงหรือเปล่ามีการเก็บสายเรียบร้อยหรือเปล่านะครับมีการเดินท่อที่ถูกต้องไหมก็จะสามารถที่จะป้องกันเรื่องของสายไฟชำรุดต่างๆได้นะครับสาเหตุที่สามที่ทำให้เกิดไฟไหม้บนระบบโซลาร์เซลล์นะครับก็คือใช้อุปกรณ์ไม่ได้มาตรฐานนะครับอย่างเช่นการใช้สายไฟหรือว่าการใช้ตัวต่อที่ไม่ได้มาตรฐานหรือแม้กระทั่งการใช้สายไฟผิดประเภทนะครับอาจจะทำให้ฉนวนเนี่ยมีการเสื่อมสภาพที่เร็วนะครับแล้วก็เกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้วิธีป้องกันง่ายๆนะครับเลือกผู้รับเหมาที่ไว้ใจได้นิดนึงนะครับไม่ใช่ว่าเลือกแต่ผู้รับเหมาที่ราคาถูกนะและก่อนจะเลือกผู้รับเหมานะครับให้เราสอบถามก่อนนะว่าเขาใช้สายไฟยี่ห้ออะไรข้อต่อยี่ห้ออะไรทำนองนี้นะครับแล้วก็ ทำสัญญาให้เรียบร้อยนะ ตอนที่เขามาติดตั้งเนี่ยเราก็อาจจะไปแวบๆดูนิดนึงว่าเขาใช้อุปกรณ์ตามที่เขาแจ้งหรือเปล่าเนาะส่วนเรื่องของการใช้สายผิดประเภทนะครับ ถ้าเกิดว่าเราขออนุญาตติดระบบโซลาร์เซลล์อย่างถูกต้องนะครับ ทางผู้รับเหมาเนี่ยหรือว่าทางผู้ติดตั้งนะครับ จะต้องทำแบบที่เขาเรียกว่า Single Line Diagram นะครับ จะต้องมีการเซ็นรับรองโดยวิศวกรไฟฟ้าที่มีใบกวนะครับ เพื่อที่จะส่งไปให้ทางหน่วยงานรัฐนะครับทำให้เรามั่นใจได้ระดับหนึ่งเนาะว่าโอเค เขาจะใช้สายถูกประเภท มีการออกแบบที่ถูกต้องตามมาตรฐานนะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งเนาะถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะหาวิศวกรที่สามารถมาตรวจสอบได้ว่าเขาใช้ตรงตามแบบหรือเปล่าเนี่ยก็จะดีมากเนาะสาเหตุที่สี่นะครับก็คือการเกิด defect ที่ตัวแผงเองนะครับส่วนมากเนี่ย defect ที่ตัวแผงเนี่ยจะเกิดจากตอนที่มีการขนส่งหรือว่าการติดตั้งเนี่ยทำไม่ถูกต้องเนาะตัว defect เนี่ยก็จะทำให้การไหลของกระแสไฟฟ้าหรือว่าอิเล็กตรอนเนี่ยไม่สะดวกแล้วก็จะทำให้เกิดความร้อนบางจุดนะครับมันจะเกิดสิ่งที่เขาเรียกว่า hot spot ซึ่งพอเวลาผ่านไปนะครับ hot spot นี้ก็จะทำให้เกิดไฟไหม้ได้นะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะตรวจสอบได้นะครับโดยใช้พวก thermo scanner สแกนแผงว่าตรงไหนเนี่ยมีความร้อนที่มันร้อนผิดปกติหรือเปล่านะครับทางผู้ติดตั้งเนี่ยจะเป็นคนมาตรวจสอบให้เราตามสัญญาในทุกๆหกเดือนหรือว่าทุกๆปีนะครับมีการมาตรวจสอบระบบนะครับว่าทำงานปกติหรือเปล่านะครับตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยลดเรื่องของความเสี่ยงเรื่องของ hotspot หรือว่าเรื่องของ defect เนี่ยได้พอสมควรนะครับสาเหตุสุดท้ายนะครับหรือว่าสาเหตุที่ห้านะที่ทำให้เกิดไฟไหม้ในระบบโซลาร์เซลล์นะครับก็คือเรื่องของความสกปรกบนแผง แล้วก็ความสกปรกใต้แผงนะครับความสกปรกบนแผงอย่างเช่นอะไรนะครับอย่างเช่นใบไม้นะครับหรือแม้กระทั่งตัวขี้นกเองนะครับพอมันมีใบไม้หรือมีขี้นกเนี่ยการไหลของกระแสไฟฟ้าหรือว่าอิเล็กตรอนก็จะไม่สะดวกและทำให้เกิดความร้อนอาจจะทำให้เกิดไฟไหม้ได้เช่นกันเนาะหรือว่าอย่างเช่นการที่มีนกมาทำรังใต้แผงนะครับก็ทำให้การระบายอากาศเนี่ยไม่ดีทำให้แผงเนี่ยเกิดความร้อนได้หรือแม้กระทั่งตัวเศษไม้ต่างๆเนี่ยมันอาจจะไปบาดสายไฟใต้แผงได้นะครับอาจจะทำให้เกิดการลัดวงจรได้เหมือนกันวิธีการป้องกันง่ายๆเลยนะครับก็คือให้ผู้รับเหมาเนี่ยมาทำความสะอาดมาทำการ maintenance ทุกๆหกเดือนนะครับก็จะช่วยตรงนี้ได้ก็ยังไงวันนี้ขอบคุณที่ฟังจนจบนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมติดตามเนื้อหาดีๆบทความใหม่ๆที่เว็บไซต์ energy for dummies dot com ด้วยนะครับวันนี้เท่านี้ครับสวัสดีครับ